สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเป็นเช่นเคยนะครับกับ Nobody ประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดีพิบัน Nobody กับเขตศึกดวลไร้ที่สุดหรือว่าศึกดวลตัวบัครอบชิงชนะเลิศซึ่งเป็นการพบกันระหว่างจีน่าวูดกับ Nobody X ซึ่งเป็นคอจักรพรรดิเด็กที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยเมื่อวานนี้ก็คือวันเสาร์นั่นเองวันนี้คลิปวันอาทิตย์นะครับผม ไปดูรอบชิงนี้จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ไปดูกันเลยครับตรงนี้เอาละครับพลังก็พอๆกันฮะตอนนี้ฮะเพราะว่าตัวใหม่เพิ่งมาต้องรีของครับแต่ว่าฝั่งของจีน่าวูดใช้เป็นอยู่ฝั่งสีฟ้านะที่เปิดก่อนครับแฟลชประกายแสงครับปาดมาตรงนี้ครับใช้เป็นซูเปอร์ลอยดาชายกับคิงนะครับส่วนของฝั่งของพี่บัตโนบอดี้ทีมงานเขาจัดไว้ให้เป็นเมลสกาดมายืนนะฮะ เอาคิงออกทีมไปครับตรงนี้ครับมาดูกันครับ เป็นศึกดวลระหว่างคิงปะทะเมลสกาดิเพราะว่าทุกตัวเหมือนกันหมด โอเค มาครับตรงนี้ฮะเปิดมาเปิดมาแล้วก็เปิดมาอีกครับแบบกระแสงดาบแห่งแสงครับจู่โจมพริบตามาตรงนี้ครับ แล้วก็ดาบแห่งแสงสวนขึ้นกลับไปเช่นกันครับแต่ทางฝั่งของจีน่าวุฒยังไงก็ได้เปรียบเพราะว่าเป็นฝั่งสีฟ้ายังไงก็ได้เปิดก่อนแล้วดาบแห่งแสงใน turn ของแฟลชประกายแสงก็ปาดมาตรงนี้ข้อได้เปรียบของสีฟ้าก็คือนี่ฮะเดี๋ยวแฟลชประกายแสงก็จะไล่ ulti คืนกลับไปครับนี่ฮะเอาเรื่องจัดๆนะอันนี้ก็เป็นศึกดวลที่น่าดูมากๆนะสำหรับคอจักรพรรดิเด็กที่มาใหม่นะครับว่า ตอนนี้คือ PVP ถ้าอยู่ฝั่งสีฟ้าก็จะได้เปรียบเรื่องนี้แหละฮะมาดูกันฮะตรงนี้แฟลชประกายแสงสวนคืนกลับมาครับน่าดูจริงๆฮะ เอาละครับต่างคนยังต่างมีโล่ครับซูเปอร์ลอนโมเมนตัมก็ย่ำหม่อมครับเพิ่มหลอดเลือดสีม่วงครับเป็นจุดสีเหลืองมาในทีมครับแฟลชประกายแสงปาดมาอีกทีนึงครับตรงนี้ไล่ ulti มาเรื่อยๆฮะโอ้โหโล่หนาจัดๆครับแต่ละคน เอาเรื่องจัดๆจริงๆฮะแล้วปาดไปตรงนี้ครับเข้าเนื้อหรือเปล่าครับซูเปอร์ลอนโมเมนตัมก็ย่ำหม่อมครับมิดชื่อกันมาครับรับแรงกระแทกกันไปแล้วแฟลชประกายแสงก็สวนคืนกลับมาเช่นเดิมด้วยดาบแห่งแสงฮะ ปาดมาตรงนี้ติดชำนาญปกยี่ทุกตัวนะแล้วจักรพรรดิเด็กครับมาครับใส่บอกสไตร์มาตรงนี้ครับปื้บไปแล้วก็ดาบแห่งแสงสวนคืนกลับมาแน่นอนครับปาดมาตรงนี้ครับหลอดเลือดที่แทบจะหมดไปแล้วครับซึกิยะกากิแล้วปาดเข้าแฟลชประกายแสงอย่างนี้ฮะโอ้โหนี่ฮะเอายุงแดงครับยุงยูอาครับมาปาดให้แฟลชประกายแสงแฟลชประกายแสงสวนคืนกลับไปครับแฟลชประกายแสงจะแตกก่อนหรือเปล่าครับตรงนี้ครับจัดทีมได้ดีอีกแล้วครับจีน่าวูด ปาดมาตรงนี้ครับควีนหินถามทางมา แฟลชประกายแสงจะสวนคืนกลับไปครับแน่นอนว่าโอ้โหเอายุงแดงมายืนตรงนั้นฮะทำให้แฟลชประกายแสงนั้นลดเลือดได้ดีทีเดียวฮะ จัดทีมมาอย่างถูกต้องครับตรงนี้ครับแล้วยิงมาจังหวะนี้แฟลชประกายแสงก็สวนคืนกลับไปเช่นเคยครับเอาเราต้องลุ้นครับว่าเลือดจะล้นหรือเปล่าแล้วเลือดจีน่าวูดมาตรงนี้ฮะ ยุงปาดไปเปียงมา ซึกิยะกากิอืครับแล้วแฟลชประกายแสงมูเกเตดูเซสกิสวนคืนกลับมาบ้างครับแต่ว่าหลอดเลือดยังใช้ได้อยู่นะหลอดเลือดยังพอมีอยู่ครับตรงนี้ฮะแล้วดาบแห่งแสงครับ Goketsu เมื่อกี้ไม่มีลูกไฟใช้เลยต่อยธรรมดาไปครับโดนสวนคืนกลับมาครับแล้วโดนลูนดาบไปตรงนี้ยังไม่มีใครติดโล่นะ มาครับต่อยธรรมดาจาก เมลสักกาดครับโดนแฟลชประกายแสงไหมยังไม่โดนนะมาครับแฟลชประกายแสงใน turn ที่2ครับปาดคืนกลับมาตรงนี้ เอาละครับเปิดได้ดีฮะแล้วปาดคืนกลับไปครับ damage ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับสำหรับฝั่งพิบัติมาครับจีนาวูดขออีกรอบนึงฮะแฟลชประกายแสงปาดมาครับด้วยดาบแห่งแสง แล้วก็เข้าสู่ turn ครับเป็นแฟลชประกายแสงปาดอีกทีนึงโอ้โหปาดเยอะแยะเต็มไปหมดครับ ปาดมาเยอะอย่างนี้ฮะ เรียกได้ว่าปาดมาเยอะจัดฮะโอ้โห ปาดเยอะจัดแล้วปาดคืนฮะ ปาดอีกทีนึงปาดกันไปปาดกันมานี่มัน meta แฟลชประกายแสงชัดๆแล้วเข้าสู่ turn ของแฟลชประกายแสงปาดคืนกลับไปครับ แต่รู้สึกว่าลูกไฟของจีน่าวูจะเหลือแค่4ฮะแล้วแฟลชประกายแสงติดโล่ไปแล้วฮะ แฟลชประกายแสงฝั่งจีน่าวูติดโล่ไปแล้วครับตรงนี้ฮะโอ้แฟลชประกายแสงพี่บัสแรงจัดฮะอย่างนี้ โอ้โหแล้วเสียงความหวังประชิดมาครับ ประชิดมาแฟลชประกายแสงไล่ ulti คืนกลับไปครับตรงนี้เข้าเนื้อจัดๆฮะ200 ล้าน damage นะซูเปอร์ลอมมตั้งกระย่ำหม่อมครับ เอาเรื่องฮะลูกไฟเหลือ3ครับตรงนี้ฮะแล้วแฟลชประกายแสงโจมตีคลื่นแสงครับดาบแห่งแสงไปอีกทีนึงฮะ ติดโล่นะครับแฟลชประกายแสงแล้วโล่หายครับ ซูเปอร์ลอมมันตั้งกระย่ำหม่อมมาครับโอ้โหแฟลชประกายแสงของจีน่าวูดครับโดนไปติดโล่ครับแล้วโล่หายไปแล้วด้วยฮะ ตรงนี้ของฝั่งของพี่บัตยังไม่ติดโล่ครับโล่นี่สำคัญมากเลยครับใน meta การศึกดวลแบบนี้นะครับ แฟลชประกายแสงสวนขึ้นมาอีกทีนึงครับ จีน่าวูดปาดมาตรงนี้เริ่มเข้าเนื้อครับแล้วสกิยากานี่แหละฮะทำให้แฟลชประกายแสงติดโล่แน่หรือเปล่าครับแฟลชประกายแสงยังไม่ติดโล่โอ้โห โล่เด็กหนาจัดฮะอย่างนี้ต้องชมโล่เด็กแล้วล่ะโล่เด็กหนาเกินไปครับโดนลูนแดงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ายังไม่ได้ติดโล่อมตะครับตรงนี้แล้วลูกไฟหมดไปแล้วครับโดนแฟลชประกายแสงสวนคืนกลับไปแฟลชประกายแสงโดนติดโล่อีกแล้วครับตรงนี้จะติดโล่ครับยังไม่ติดโล่นะยังไม่ติดโล่นะครับยังเหลือเลือดอยู่ฮะยังเหลือเลือดอยู่นี่ฮะแล้วแฟลชประกายแสงป่าตรงนี้แหละฮะจะทำให้ติดโล่หรือเปล่าครับ ติดโล่ไปแล้วแฟลชประกายแสงติดโล่อีกรอบนึงครับซึกิยะกากิครับป่าไปตรงนี้ครับใส่คิงครับกับ Goketsu ครับแฟลชประกายแสงสวนคืนกลับมาทางนี้ฮะ รับแรงกระแทกดีเกินนะโดนลูนดาบไปครับ ระเบิดเพียกันมา Goketsu ต่อยธรรมดาครับ แฟลชประกายแสงฝั่งจีน่าวูดครับสวนขึ้นกลับมาแล้วคนดู96จะปลดล็อกสมาชิก5สมาชิกหรือเปล่าเรามาดูกัน แล้วต่อยธรรมดาจากเมลสกาดครับเพราะไม่มีลูกไฟใช้กันทั้งคู่ครับและเข้าสู่ turn ที่3ครับปาดมาตรงนี้ครับ เอาล่ะแฟลชของพี่บัสยังไม่ติดโล่ทีมของพี่บัสยังไม่ติดโล่เลยครับแล้วปาดคืนกลับมาครับแฟลชประกายแสงติดโล่ไปอีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้โห ตอนนี้อีก4คนจะปลดล็อกสมาชิกนะจะแจกสมาชิกให้เลยแล้วกันนะครับผมเหลืออีก3คนนะครับคนดูครบ100ผมแจกสมาชิกให้นะครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่นะครับผม แจกสมาชิกให้5สมาชิกครับเท่ากับ 5% ของคนดูครับแล้วแฟลชประกายแสงปาดมาอีกทีนึงครับตรงนี้ครับเตรียมตัวเลยฮะ เตรียมตัวเลยฮะตรงนี้อ้าวแล้วคนดูปลดล็อกครับ โอ้โหดูกันไปก่อนแล้วตรงนี้เดี๋ยวแจกสมาชิกคาไลฟ์เลยนะครับผมปาดไปตรงนี้ มาเดี๋ยวผมไปเปิดสมาชิกให้ดูเลย เปิดสมาชิกคาไลฟ์ให้ดูเลย โอ้โหเอาเรื่องฮะคนดูขอบคุณมากๆครับคนดู100คนครับ ผมขออนุญาตแจกสมาชิกให้เลยละกันนะครับผมแจกสมาชิกให้5สมาชิกครับ แจกไปแล้วนะฮะ แจกไปแล้วครับได้ยินเสียงแห่งความหวังมาครับตรงนี้เรียบร้อยฮะ นี่ฮะแจกสมาชิกคาไลฟ์ไปเลยครับคนดูปลดล็อก100คนครับเอาไปเลยครับ โอ้โหบาซิ ฮะ บาซิดิดบีฮะ09มอนฮะ XD ครับฟอร์มแล้วก็ S อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรวะ S ดอนเหรอ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าที่ OPMBCM ด้วยครับสมาชิก สุดยอดฮะ รีโอดอีกแล้ว ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาดูกันแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีใครล้มเลยฮะเป็นศึกดวลตัวบัคของแท้และแน่นอนของจริงครับตรงนี้ครับป่าคืนกลับมาครับแล้วสกิยากาเกแน่นอนครับแฟลชประกายแสงต้องติดโล่ได้แล้วครับแฟลชประกายแสงติดโล่ไปแล้วครับตรงนี้ครับแล้วแฟลชประกายแสงสวนคืนกลับไปครับ ปาดไปตรงนี้อีกทีนึงครับโอ้โหแล้วฝั่งของจีนมูลที่ไม่มีใครติดโล่เลยครับนอกจากแฟลชประกายแสงนะแล้ว Goketsu คุยหินถามทางมาเพราะลูกไฟใช้แล้วครับลูกไฟมีพร้อมใช้แฟลชประกายแสงสวนคืนกลับไปตรงนี้ซุปเปอร์อลอยติดโล่แล้วครับแฟลชประกายแสงเริ่มทำงานตรงนี้ครับ ใส่บอกสไตล์มาตรงนี้ครับชี้บ่าบอมฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแล้วก็แฟลชประกายแสงปาดไปตรงนี้อีกทีนึงครับ เอาล่ะครับตรงนี้ระเบิดเพียสกีอากากิมาครับยุงแดงปาดไปที่โอ้โหคิงกับ Goketsu ของฝั่งจีนมูนี่อย่างถึกครับแล้วประกายแสงปาดมาตรงนี้ เอาเรื่องฮะเอาละครับตอนนี้แหละครับใกล้แล้วครับใกล้จะรู้ความจริงแล้วฮะประกายแสงปาดมาอีกทีนึงครับ ใครจะติดโล่หรือเปล่าครับตอนนี้เอายุงติดโล่เด็กติดโล่ครับเอาแล้วครับฝั่งของ nobody ครับเริ่มติดโล่ครับ แล้วเข้าสู่ turn ที่5ครับ ใช่ป่ะ turn ที่4หรือ turn ที่5วะ ปาดมาตรงนี้ turn ที่4ครับแฟลชประกายแสงสวนขึ้นกลับไปครับปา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 บเรียบร้อยไหมแฟลชประกายแสงไปหวัดแล้ว1โอเคครับอย่างนี้ถือว่า ลด damage ไปเยอะครับถ้าแฟลชประกายแสงไปหวันก่อนครับทางฝั่งจีน่าวูดตอนนี้เหลือยุงแดงที่เป็นตัว damage หลักนะครับปาดไปตรงนี้แฟลชประกายแสงปาดรัวๆครับเพราะว่ามันนับของ turn แฟลชประกายแสงฝั่งของจีน่าวูดด้วยนะก็เลยได้ปาดรัวๆแบบนี้ครับ แล้วก็ฝั่งจีน่าวูดไม่มีตัวไล่ ulti แล้วครับแบบนี้ครับ เอาละครับไล่คืนกลับไปครับ ปาดไปตรงนี้ฮะ เอาแล้วไง มาครับซุปเปอร์อลอยโมเมนตัมก็ย้ำบอกว่ายังยื้อไว้ได้อยู่ครับมาดูนะว่าจะยื้อไปถึงกี่โอ้แล้วจักรพรรดิเด็กไปหวันนะเอาแล้วครับตรงนี้ครับสูสีจัดๆฮะ โอ้โหแฟลชประกายแสงก็เกือบไปหวันเหมือนกันนะครับทางฝั่งของ Nobody ครับ ปาดมาตรงนี้มีชื่อกันมาครับโอ้โหจักรพรรดิเด็กหนาจัดฮะนี่ครับปาดตรงนี้ฮะแฟลชประกายแสงไปหวันหรือเปล่าครับ ปาดมายังมีโล่อยู่ครับยังมีโล่อยู่โอ้โหเอาแล้วไงปาดมาตรงนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกันครับโอ้ยุงจีน่าวูดนี่เอาเรื่องฮะมาครับเควียงหินถามพาง Goketsu เควียงมาครับติดโล่โอ้โหติดโล่นะเมลสกาดครับ ขอปาดอีกทีนึงครับแฟลชประกายแสงปาดเรื่อยๆครับได้แรงตีฟรี damage เรื่อยๆครับแล้วสไตล์มาตรงนี้ครับ ใส่บอกสไตล์ชิบะสไตล์กันมาแฟลชประกายแสงไล่ ulti ขึ้นมาดาบแห่งแสงครับมุเกะเตดือเซสกิไปยังไม่มีใครไปหวั่นครับโอ้โหสกิยากาเกครับเข้าหรือยังครับตรงนี้เข้าหรือยัง ยังไม่เข้าครับโอ้โหหนาจัด หนาจัด Goketsu บอกขอต่อยธรรมดา เอาละเมลสกัดขอต่อยธรรมดาเช่นกันครับ โอ้โหตรงนี้ฮะและเข้าสู่ turn ที่5แต่แฟลชประกายแสงจีน่าวุ้นไม่อยู่แล้วแฟลชประกายแสงก็เลยเปิดก่อนแล้วคุณอมรินทร์แจก5สมาชิกครับตรงนี้ครับ โอ้คุณอมรินทร์ครับขอบคุณมากครับ ซาคลาฟครับ ซอลายุทธครับแจ็คครับ ออโต้ครับแล้วก็ ฮารุโตะเรียกฮารุก็ได้ครับเรียกเต็มมันยาวเกินครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ OPM PCM ด้วยนะครับสมาชิกขอบคุณคุณอมรินทร์นะครับ ผมครับ แบบกระแสงปาดมาอีกทีนึงครับ โอ้ยตรงนี้ติดโล่ไป3ตัวยุงแดงยังไม่ติดโล่อีกนะ อุ้ยอย่างนี้มีเสียวครับมีเสียวว่าแฟลชกระแสงของเราจะไปหวันก่อนครับ แต่แฟลชประกายแสงของเราก็ทำหน้าที่อยู่ครับปาดไปเรื่อยๆครับซูเปอร์ลอยไปหวันครับตรงนี้เหลือยุงแดงแล้วที่เป็นปัญหาอยู่ครับตอนนี้ครับซูเปอร์ลอยมันตั้งไปย่ำหม่อมมาครับติดโล่กันอยู่แล้วโล่หายมาสกิยากากิต้องดูจังหวะนี้ครับแฟลชประกายแสงไปหวันหรือเปล่าครับปาดมาตรงนี้ยังยืนได้อยู่แต่ว่าตัวที่ไปหวันก็คือซูเปอร์ลอยดาร์กชายครับแล้วปาดมาตรงนี้ครับสวนคืนกลับมายังไม่มีใครไปหวั่นครับเอาแล้วครับตรงนี้ใกล้จะถึงจุดที่สิ้นสุดแล้วครับเควียงหินถามทางกันมาเมลสกัดบกได้โล่เด็กนี่แทบจะเป็นอมตะเลยทีเดียวครับแล้วปาดอีกทีนึงครับตรงนี้ฮะยังติดโล่อยู่ติดไม่ยอท้อแล้วสไตล์ชิบะมา รับแรงกระแทกกันไปฝ่ายประแสงแน่นอนว่าไล่ ulti สวนคืนกลับไปด้วยดาบแห่งแสงมุกเกตดิเซสกีปาดไปเอาแล้วเริ่มลดเลือดยุงได้ครับซึกิอากาเกอืครับยุงแดงครับดัชนีพิฆาตมาตรงนี้แล้วติดโล่กันไป Goketsu แล้วก็เมลสกัดขอต่อยธรรมดาครับเพราะมันมีลูกไฟใช้เหมือนเดิมครับเข้าสู่ turn ที่6แฟลชประกายแสงน่าจะเข้าเลือดยุงแล้วหรือเปล่าเลือดยุงติดโล่ได้แล้วยุงยังไม่ติดโล่อีกโอ้โหเราแฟลชประกายแสงไล่ ulti เรื่อยๆครับ ไล่ ulti เรื่อยๆครับแล้วเด็กจักรพรรดิเด็กไปหวันแล้วตรงนี้ไล่ ulti ต่อครับดาบแห่งแสงครับนี่ฮะโอ้โหมาเรื่อยๆครับยุงติดโล่จนได้ครับ โอ้กว่าจะทำให้ยุงติดโล่ได้ต้อง turn ที่6ครับ โอ้โห target ที่จะตีแฟดไม่มีแล้วครับตรงนี้ใช่ครับอ๋อเพราะว่าเมลไอเพราะว่าซูเปอร์ลอยดาร์กชัยไปหวันนะฮะ
肉体を見ている。
โอ้ เพราะยุงมันปาดแถวหน้าปะยุงมันไม่ได้ปาดแถวหลังใช่ไหมเออใช่ เรียบร้อยฮะยุงมันปาดแถวหน้าครับ ยุงต้องเลือกเป้าหมายแถวหน้าครับทีนี้แฟลชประกายแสงก็จะลอดพ้นจากเนื้อมือยุงจนกว่า เมลสกัดกับ จนกว่าเมลสกัดจะตุย ใช่เลยครับขอบคุณมากๆครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมปามาตรงนี้รถเมลสกัดอย่างถึกไงแล้วเมลสกัดคือแบบแทบจะเป็นอมตะครับปาดมาตรงนี้โอ้โหแล้วโล่หายไปแล้วครับยุงแดงครับลบโล่มาตาสกิยาก็เรียบร้อยครับ คิงลงไปนอนกองกับพื้นแล้วครับตรงนี้ซูเปอร์ยังไงครับไม่ใช่ซูเปอร์ เบลสกัดต่อยธรรมดามาครับแฟลชประกายแสงใน turn ที่7ครับปาดมาตรงนี้ turn ที่7แล้วนะ ซึก ยังปาดต่อครับดาบแห่งแสงครับปาดไปเรื่อยๆครับ Goketsu ไปวันแล้วเหลือยุงแดงตัวเดียวครับสมแล้วที่เป็น big boss ครับ big boss จัดๆครับยุงUR ครับ ยุงตัวเดียวครับตอนนี้รับแรงกระแทกอยู่ครับแล้วซูเปอร์รอบอลไม่ตั้งกระจำบอมเดี๋ยวรอยุงลบโล่ยุงครับแล้วยุงก็จะตุยครับ ยุงยังได้ปาดอยู่ครับแต่ว่าปาดใส่แถวกลางที่บิเมลสกัดยืนอยู่ข้างหน้าครับตรงนี้ครับสกียาก็ยืนมาครับตรงนี้ดาบแห่งแสงครับปาดไป โอ้โหอย่างหนักครับ แล้วยินดีต้อนรับคุณอมรินทร์เข้าสู่เจ้าที่ OPM ที่ BCM ด้วยครับสมาชิก แจกคนอื่นแต่ตัวเองไม่ได้โอ้เรียบร้อยครับเป็นยุงปาดไปแล้วจบเกมนี้ไปครับยินดีกับพี่บัตโนบอดี้แล้วก็ขอบคุณจินน่าวูด้วยครับโอ้โหสุดยอดเลยรอบชิงอย่างมันนะ โอ้โห เป็นไงครับบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ